อันยอง สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในช่องของ OAT Gamer เย้ เห็นอะไรแปลกใหม่ไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม เห็นหรือเปล่า เห็นไหม นี่ครับผมทำฟาร์ม creeper ไปเรียบร้อยแล้ว นี่ ผลผลิตก็ได้น้อยอยู่ ยังได้น้อยอยู่ เพราะมันมีแค่3ชั้นนะครับผม เดี๋ยวว่าในอนาคตเราก็จะทำส่งวันนี้นะ ก็ได้ live stream โกงแมวไป2ตัว เฮ้ย3ตัว นะครับ วันนี้เราก็จะไปทำภารกิจแบบ ฟาร์มแกะ แล้วก็ทำ TNT ไประเบิดนรก กันนะฮะผมเพื่อหาแร่ Netherite แต่ว่าตอนนี้ก็ การทำฟาร์ม creeper ทำให้กูแบบเสียทรัพยากรไปเยอะมาก ดูไม้ ของก็ม่วงหมดเลย คือแบบมันต้องใช้ไปใช้ไปอย่างเดียว นอนก่อน ตอน live stream ผมได้หมาหนึ่งตัวด้วย ได้หมามา1ตัวด้วย เย้ นี่น้องหมา นอน นอนก่อน และตอนนี้ผมติดสถานะโชคร้ายอยู่ เฮ้ยลางร้ายดิ ต้องไปหันนมก่อนนะฮะ เดี๋ยว เราจะเอา TNT ทั้งหมดนี้ ดินปืน 53 มัน AFK ไปนานแล้วนะ ก็เดี๋ยวอนาคตว่าแบบ คุณจะพูดยังไงเดี๋ยวอนาคตที่ เราอันนั้นนะ คุณพูดอะไรวะ เดี๋ยวอนาคตเราทำสุขวันนี้ พูดแบบนี้แหละ ใช้ก้อนกรวดไหม TNT ใช้อะไรมั่งอะ TNT พิมพ์ค้นหาเลย TNT นี่ไง ต้องใช้ทรายว่ะ ใช้ก้อนกรวดไม่ได้อะ แต่มันไม่ใช่ปัญหา ใช้นี่ดีกว่า มันจะพังแล้ว มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับผม เพราะ เรามีที่ขุดมหาปลัยนะ เราจะใช้ที่ขุด ขั้วนี้ให้หมดก่อนเลยนะ อีก 35 ครั้งก็จะหมดแล้ว เราจะเอาทรายไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะฮะ เราจะทำการหาแร่ Netherite กัน ชุดเพชรก็ ถามว่าดีไหมก็ดีครับผมแต่ว่ามันยังไม่ดีที่สุดไง ใช่ครับ มันยังไม่ดีเท่าที่ควรนะ เราจะ หาแร่ netherite ถ้าเรา enchant <laughs> ไม่ใช่เรา enchant แบบเกราะไปแล้วได้แย่กว่าแบบ ของเพชรอีกนะกูร้องไห้เลยนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ต้องแบบ craft ตีมันเอามา รวมกับชุดเกราะเพชร เออว่ะ ฟาร์มไปครับผม พอยังวะ เก็บกัน เรียบร้อยยัง ชึบ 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 อีกเท่าไหร่จะพังอีก10 ครั้งเองฟาร์มไปก่อนครับ ไม่อยากให้มันทำงานหนักจนเกินไป เก็บเก็บเก็บอีกกี่ครั้งเลย7มันหาแมวยังไงวะผมอยากรู้ยังเลย แมวผมหายากมากก็ตอนแรกก็เจอแหละก็เจอแมวตามหมู่บ้าน NPC แต่อยู่ๆยังไงก็ไม่รู้แมวอยู่ๆก็หายไป เดี๋ยวเจอครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะจับไว้เยอะๆเลย จะไปเล่นนอกรอบอีกครั้งแต่ครั้งนี้จะไม่ live stream แล้ว ไม่ไลฟ์แล้วจะไลฟ์เป็นพวกเกมอื่นแทนแล้ว ไลฟ์เกม เห็นไหมไหมได้ยินเสียงรถราง มันได้ไหมยังไม่มาเลย ต้องทำสูงกว่านี้เดี๋ยวผมจะทำสูงกว่านี้ครับมีโอกาสผมจะทำสูงงูนเลย แบบ drop ลงมาเยอะๆเลย ไปก็ TNT ได้กี่อัน10 โลก 10 โลกเอง ไปตัดไม้ดีกว่าครับ เฮ้ยผมว่าผมจะไปแลกของกับพวก NPC ด้วยผมก็จะเก็บของก่อน เก็บพวกทรายไปเดี๋ยวมาจัดที่หลังครับพวกนี้ เราจะแลกกระดาษ ไม่รู้มันต้องแลกอะไรมั่งอะไม่ได้ดูเลย stick ไปด้วยเห็นตัวหนึ่งอะมีสามารถแลก stick ได้แต่ว่า ก่อนไป เราเข้าหมู่บ้าน NPC ทั้งแบบนี้ไม่ได้ครับเราต้องหานมก่อน รถดังเสียเกิน หานมครับผมเราจะต้องทำการหา นม ไปหาวัวกันไปครับ นรกเดี๋ยวก็ค่อยไปนะทีกูจะมาทำไมวะเนี่ย ดูชุดเกราะเพชรกูจะพังอยู่แล้วอะไปฟาร์มของอะไรมาเยอะแยะเลยอะแบบ เพื่อทำอะไรวะ creeper ฟาร์ม creeper อันเดียวโหแบบมันฟาร์มของเยอะมาก โอ้ยแหลกแหลกแหลกด้านหลังเรายังไม่เคยมาหรือไงอะทำไมมันแหลกมันโหลด map จังเลย มันโหลด map แล้วทำให้กูแหลกด้วยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยแหลกจังเลย ไปครับไป มีผึ้งด้วย เฮ้ยน้องหมา โอ้ยแหลกไม่มีวัวเลยเหรอสักตัวผมไม่อยากไปตรงใกล้ๆหมู่บ้านไม่งั้นกลัวมันจะไป โดนแล้วก็บุกเข้าปนแล้วตอนนี้ผมยังไม่พร้อมเท่าไหร่ กระโดดกระโดด หาไม่เจอวัว ที่กูอยากเจอแม่งไม่เคยจะมีเลย น้องวัวน้องวัว น้องวัวครับอยู่ไหนกันครับน้องเอ้ยเจอแล้ว เฮ้ย โอเค เรียบร้อยเอาไปหนึ่งถัง ผมก็ได้ตัดมาแล้วครับผม ก็ขี้เกียจ เดินนะก็เลยตัดมาเลยดีดนิ้ว อันนี้ก็มาเลยครับผมเราก็ได้นมได้อะไรเรียบร้อยแล้ว ผมไปสำรวจตรงนู้นมาแล้วนิดนึงไปสำรวจมันนิดนึงแล้วว่ามันมีป่าไม้ด้วยนะครับผมก็เราสามารถฟาร์มไม้ใกล้ๆบ้านเราได้นะแต่ว่าตอนนี้เราจะเอาของไปแลก NPC กันก่อนแล้วก็ไปดูว่า NPC ครับมีอะไรให้แลกมั่งนะ ก็ไปดูกันเลย นานจังเลย NPC ก็ไก่เนี่ย ไม่ใช่ไก่หรอกกูขี้เกียจเดินมากกว่า มาดูครับผมมาเยี่ยมหมู่บ้าน NPC นะ ยังไงโกเลมนี่มีแบบลูกหลานมันมานะ อันนี้แลกอะไรมั่งโอ้ยเชี่ยขายอย่างเดียวเลยโอ้ยนี่สติ๊ก เอามา โอ้ยหมดแล้วอะ เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่อะ นี่เนื้อนี่ถ่าน นี่สติ๊กนี่ของขายไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ นี่ปลาเฮ้ยนี่กระดาษมา เมื่อก่อนนะครับเพราะผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรมั่งนะมัน ค่อนข้างที่จะมีหลายอย่างอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็นี่ไม่มีใครเป็นอาชีพ farmer เลยเหรอ เราอุตส่าห์ทำมาให้นะเราเสียใจนะเนี่ย เราต้องทำฟาร์มแกะด้วยอ่ะ งั้นผมจะทำฟาร์มแกะนะฮะแต่ว่าตอนนี้ เราต้องทำการตัดไม้ก่อนเพราะว่าไม้ที่บ้านเราใกล้หมด น้อยมากมันน้อยอ่ะ มันน้อยมากเลยนะครับไม้ที่บ้านเราก็พอเอาไปทำฟาร์ม creeper จนหมดเรียบร้อยอะ ฟาร์มแต่ละฟาร์มที่กูทำมันไม่เคยหมดเท่า creeper เลยเนี่ย creeper คือเปลืองทรัพยากรมาก อันนี้แค่3ชั้นนะเนี่ยถ้าเราทำสูงกว่านี้มันก็จะแบบ ทรมานเรามากกว่าเดิมนะฮะ โอ้ยรถ ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงรถเข้าหรือเปล่านะ ถ้าได้ยินก็ขอโทษด้วยนะฮะ อาจจะมีเสียงรถวนเข้ามานิดนึงไม่นานนิดอะ ขุดไปครับผมถามว่าชอบคลิป RV ที่ลงไปเมื่อวานเปล่าครับผม ถ้าชอบก็แบบอยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์ไว้นะ ไม่ต้องคอมเมนต์หรอกผมกูจะทำอยู่แล้วเพราะไม่รู้ว่า Minecraft อาจจะตันๆนิดนึงอ่ะ ต้องหาคอนเทนต์ทำ Minecraft ต่อเรื่อยๆนะครับผมว่าจะวันหนึ่งวันหนึ่งจะทำอะไรจะหยุดก็ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าขยันนะก็แบบอยาก กูว่าขยันปนขี้เกียจนิดนึงอ่ะก็ไม่ได้ตรวจงาน RV คลิปที่แล้วอ่ะตั้งใจตัดนะแต่ว่ามันยังตกงานอยู่ก็ ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ใช่แบบดีที่สุด มันก็ได้อยู่อ่ะได้อยู่แต่มันยังดีได้มากกว่านี้ไงครับผมผลงาน RV ที่ผมตัดนะ มันยังดีได้มากกว่านี้แล้วก็ผมยังตกหล่นไปหลายจุดเลย ไม่ได้ตรวจงานรีบครับรีบทำคลิปเลยรีบลงกลัวแบบ คลิปมันจะลงไม่ทันนะ ก็ไม่ได้ตรวจงานก็ขอโทษด้วยครับผม ทุกคนคงดูออกอะ ดูออกว่ามันตกตรงไหนมั่งนะว่างานมันตกตรงไหนมั่ง คนที่จะดูไม่ออกคน อย่างเดียวก็คือดูคลิปไม่จบ อีกคนนึงด้วยคือไม่ได้ดู เดี๋ยวก็ RV ก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับผม live stream ก็ ช่วงนี้ RV live stream ป่ะ ไม่แน่ใจว่าจะมี live stream หรือเปล่านะว่า RV อ่ะ เพราะว่า ขี้เกียจครับ ไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจไลฟ์มากเลยตอนนี้ live stream มันค่อนข้างจะขี้เกียจผม ช่วงนี้เอาตรงๆนะแบบเปิดใจเลยผมค่อนข้างที่จะติด การดูหนังนะ ดูหนังอะ มันดูหนังเสร็จปุ๊บมันก็อยากดูต่ออีกหลายๆเรื่องไง พยายามหาเรื่องใหม่ๆมาดูก็ นะก็เลยติดเสพติดไปเลย ดูหนังยาว คลิปนี้ก็มาบ่นอีกแล้วอะ บ่นตลอดบ่นทุกคลิปอะ บ่นทุกเรื่องเราอะ บ่นเป็นคนแก่เลยกู ไป ตัดต่อครับตัดต่อไม่ใช่ตัดต่อคลิปว่าตัดไม้ต่อ ไป เฮ้ยว่าไงซอมบี้ไม่เจอกันนาน ขุดครับ ไม้ได้เท่าไหร่เนี่ยก็เยอะอยู่เยอะอยู่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่
ขายเป็นแผงแผงละ20
เจอ
ไอ้นี่ ถัดมาก็มีเป็นถุงไม่ใช่
ระเบิดแน่
ยกแผงแผงละ20 บาท
ชึบ โอเคครับผมก็ได้เงียบเป็นเวลานานนะ เงียบทำไมก็อยาก ดื่มด่ำบรรยากาศมายคราฟแบบเก่าๆมั่งนะแล้วก็แบบ ปกติผมเล่นมายคราฟแล้วผมจะเงียบแบบเงียบ เชียบเลย ก็มาเล่นครั้งนี้ก็มาอัดคลิปก็คนดูก็ต้องแบบ อะไรอะมีเสียงพงเสียงพูดหน่อยนะก็ นึกถึงวันเก่าๆเลยก็เลยลองเงียบไปสักแป๊บครับถ้าใคร ไม่ชอบก็เดี๋ยวผมเร่ง speed ให้เร่ง speed คลิปให้ ถ้าคนดูอาจจะน่าเบื่อผมเป็นคนที่แบบ เล่นเกมแล้วใช้ความเงียบนะก็ไม่ค่อย พูดตอนเล่นเกมเท่าไหร่ ไม่ค่อยพูดเลย จะพูดก็ตอนหัวร้อนนะ เอาเชี่ยกูเอาท็อตออกทำไมไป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  ไม้ก็ได้เยอะแล้ว ฟาร์ม creeper ก็ได้เท่าไหร่เนี่ย มันต้องมีมั่งอ่ะมันต้องเกิดสักทีไม่เกิดเลยที่ <laughs> มันเกิดช้าแล้วมันเกิดน้อยด้วยนะมันเดี๋ยวก็ไป ไม่ใช่แก้มันเดี๋ยว กูจะพูดอะไรดีวะเดี๋ยวต่อเติมมันพูดยากอย่างนี้คำว่าต่อเติมเนี่ย เก็บไปเก็บของไป เต็มหมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไรกล่องกูเยอะ อ่ะเก็บถังนมไปด้วยเลยแล้วกันนอนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำฟาร์มแกะต่อนะ ทำไมเพราะว่าฟาร์ม creeper ของเราโอ้เงี้ยวเลยฟาร์ม creeper ของเราต้องแว้น <laughs> ไม่ใช่ ฟาร์ม creeper ของเราต้องใช้ขนแกะเยอะอยู่นะฮะ เนี่ย ผมก็มีนะผมต้องใช้เป็นผมเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มแกะเลยนะ ไม่ต้องพูดมากแล้วพูดทำไมเปลืองน้ำลายนะ แค่ครับมาแบม ครับมาครับผม โอเคแล้วก็ครับเป็นรั้ว นี่จะเป็นฟาร์มแกะชั่วคราวนะครับเพราะผมจะย้ายทุกอย่างลงไป ชั้นล่างเนอะ เดี๋ยวอนาคตก็จะทำชั้นล่าง โอเคครับก็ จะมาวางเลยนะว่าวางตรงไหนดี ใกล้ๆถ้ำเลยไหม ใกล้ๆถ้ำเลย โอ้ยพวกคุณนี่ประสิทธิภาพแบบ ขุดรัวมาก รัวไปไหน เอาแบบขุดหลักๆเลยไหมครับ แหลกกันละเลน <laughs> ไอ้เหี้ยดูช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ลิ้นพันตลอดเลยแหลกกันละเนระนาดกันเลยทีเดียวนะครับ กูเนี่ยแหลกที่ผายเลยเนี่ยตั้งแต่ขุดเร็วมาเนี่ย โอเค ว่างประมาณนี้ก็น่าจะพอ อยู่แล้วแหละ เพราะมันเป็นฟาร์มแกะชั่วคราวผมไม่ได้แบบยังการแบบใหญ่มาก ก็จะประมาณนี้ โอ้ย ช่วงนี้นิ้วก็ชอบลั่นเหมือนกันนะ แล้วก็นิ้วเป็นอะไรกับตัวดีไม่รู้อะจะกดตัว S ทีไรก็ชอบกดตัว D ตลอดเลย นิ้วชอบโดนตัว D นะฮะ ถึงตัดต่อก็จะกด S ก็โดนตัว D ไงเนี่ย มันจะไม่เปลืองข้าวหรอใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอกเพราะส่วนใหญ่เรากินแต่ไก่ โอเค ฟาร์มแกะชั่วคราว ก็ประตูฝั่งไหน เอ้ย ไม่มีประตูนี่หว่า เราจะใช้เป็น พรมนะ เพราะว่ากันไม่ให้แบบแกะออกมาได้อะแต่เราออกมาดี เฮ้ย ไม่ใช่ดี ได้ดีอะไร พูดอะไร พูดอะไรของกู กูจะพูดอะไรกูก็พูดนะเนี่ย ขุด ขุด เรียบร้อยครับ เราทำฟาร์มแกะชั่วคราวเราเสร็จแล้วก็ ปัก torch เลยนะฮะ ปัก torch ต้องรอตอนคืนนะจะได้เห็นว่าตรงไหนมันมืดมั่ง แต่แถวนี้ก็มืด แน่นอนนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะกูเพิ่งขุดท็อตออกไปไง โอเค ปักตรงบ้านกูด้วย เก็บของ ไป เก็บดิ เก็บของก่อน ไปเอาแกะเรากันครับ เราต้องใช้รั้วปิดนี่หว่าลืม รถดังมาก รถดังมากๆ สองอัน มา ไปครับผมไปหาแกะเรากัน แกะผมจำได้ว่าอยู่แถวนู้นก็มีนะ นี่ครับ อันนี้เรามี เอาไป50อันก็พอแล้ว ผมว่าตรงนู้นมี แต่เดี๋ยว ผมลืมเข็มทิศ ผมเก็บเข็มทิศไปตั้งแต่สร้าง อันเนี้ย ฟาร์ม creeper เข็มทิศอยู่ไหน หรือผมเอาเข็มทิศหาย อ๋อ นึกว่าเข็มทิศหายไม่เป็นไรหรอก กูตกใจเฉยๆ ไปครับ เราจะไป หาแกะกันนะฮะ น่าจะจบแล้วมั้ง จบที่หาแกะนี่แหละ เดี๋ยว ถ้าจะระเบิด อะไรนรกจริงๆก็ ต้อง TNT เยอะกว่านี้ ต้อง รอผลผลิตแล้วแต่ผมยืน AFK เอา ยืน AFK เอานะครับผม นี่ครับ1ตัว ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมขนมันหาย ผมนี่แหละมาตัดมันเอง มาเร็ว 4ตัวว่ะ ไปวันนี้เอาไป4ตัว เดี๋ยวมึงไม่เกี่ยววัว มึงไม่เกี่ยว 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 มา เร็ว ถ้ามึงไม่อยากจบชีวิตเหมือนไอ้วัวนั่น มึงจงตามกูมา ไปครับ ตามมา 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 เดี๋ยว ตามมาสิ กูเดินเร็วหรือพวกมึงไม่มีสปีดในตัวเลยวะ กินข้าวก่อน กินไก่โชว์ แกะ ไปแล้วมา อยู่ไหนแล้วใกล้บ้านเราอยู่นะเฮ้ยแถวเลี้ยงหนึ่งมาเลยโอเคทหารเดิน กระโดดขึ้นมา แถวเลี้ยงหนึ่งตาม อะไร ตามหัวหน้ามา หัวหน้าแกะแล้วกู โอ้ยชอบตอนมันเรียงตอนเข้าแถวเรียงมากเลยผมรู้สึกชอบอะไรที่มันเป็นระเบียบมาก แตกแถวเหรอมึงอยากตายอย่างไอ้วัวนั่นมะฮะ มึงแตกแถวกันเนี่ยมึงอยากตายเหมือนวัวนั่นใช่ไหม นั่น มาเร็วมาเร็ว ไปถึงบ้านพวกนายใหม่แล้วนะ เราจะพาพวกนายไปบ้านใหม่ มาเร็ว เร็วเข้า จะถึงแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเห็นไหมเพื่อนนายก็อยู่เนี่ยพวกไก่อะ เข้ามาบ้านพวกนาย อ่ะฮ่าบ้านพวกนายเอาไป เอาไป เอาไป แล้วเอาไป เราก็ได้ฟาร์มแกะของเราเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง เนาะไม่มีอะไรทำแล้ว ก็จะจบคลิปแบบดื้อๆดีไหมนะเราขอดูก่อน ถ้ามันมีสักอันนึงผมจะไม่จบ เฮ้ยมันมี3อันแปลว่าผมจบได้โอเคครับผมก็ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมถ้า ไอ้เหี้ยกูต้องเล่นมุกดีวะไอ้สัส ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมยุคโควิดอย่าลืมใส่แมสและล้างมือด้วยนะดู skin ผมยังใส่แมสเลย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายอุ้ยไปแล้ว